แล้วละ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จันทามามากิน นึ่งปลานิลด้วยจ้ะผักก็มีนี่ผักกูด แตง แล้วก็ผักบุ้งต้นหอม ยอดผักปังก็มี อยู่ในนี้เนี่ยนี่ปลาร้า มากินกันเลยค่ะทุกคนมากินเอากันได้จ้ะ เริ่มไม่เบื่ออยู่อ่ะไม่เป็นไรครับ
จิ้มก็ได้อยู่ แต่มันมืดภาพมันหายแล้วนี่ว่านั่น เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่
ตะกี้ไทยจังหลาย ลืมกดกล้องเรื่องไหนกันไม่รู้ ถ่ายไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย
ได้เลยนะ
ตะกี้อย่าเสียดายโอ้ ถ่ายผิดถ่ายทุก ปลานิล
คืออะไร
ยอดผักปัง ฮ้อนๆเลย กดอีทายได้แต่ละคลิปโอ้ย มากละหมด ปลาร้าสับ ดูจัวจากอาชีพแล้ว
สามนาที
อิ่มแล้วเนี่ย ปลาร้าสับ ปลานิล ไล่แมงวัน จุล้างมากดให้กูได้อิ่มแล้วป่ะ อิ่มไปเลยค่ะ ทายสองรอบเนี่ย รอบแรกก็ทายแค่น้องสาวก็ลืมกดเลยนี่รอบสองอ่ะ
หมดยัง
อืม สวัสดีค่ะ